บ่าวเฮาสิเอาเมียมื้ออื่น แม่นอยู่บ่ ก็บ่มีคน มันมาอก เหลือเกิน คนเดียวคือกัน <coughs> นั่งอัน นั่งเบิ่งกะเหงานอนคือกันเด้เนาะพี่ เพิ่นก็บอกว่าบ่ให้เฮาตอบคอมเมนต์กัน ผู้เฮาไล่ผู้เฮาอั่น เจ้าของบ้าน เพิ่นก็มาเพิ่นก็เจ้ยเนาะเป็นจังซี่ล่ะพี่สี เพราะน้องบ่ได้ผ่านไวๆคือพี่สอนนั่นล่ะ ครีมรสไอศครีมปิดไฟให้เพิ่นเพิ่นมาชาร์จไฟ บ่ได้นึ่งข้าวใส่บาตรนะ ตื่นแต่เช้าทักทายหมู่นึ่งข้าว นึ่งข้าวสุกแล้วก็ ปิดไฟรถไอติมให้เพื่อนเนี่ย ปิดไฟรถไอศครีม ทายเข้า มาทักทายค่ะ ผ่านไปผ่าน หนูแดงกำลังรับชม เจนเด้อค่ะเด้อคุณหนูแดงเข้ามาทักทายกันให้กำลังใจกัน ตลอดที่ทำมานะคะ <laughs> ว่ามันตลอดเวลา บ่ได้แฮงเด้พี่สีมันจะเสียงบ่ดังเนาะมันร้องแฮงบ่ได้เนาะเสียงมันดังบ่ได้เนาะมันอยู่ถนนคือพี่เห็นนี่แหละถนน ที่เคยทำมาเนาะค่ะเนาะเพื่อนทุกคน สี่ละเฮาก็ได้ จะทำไปน้ำกัน พี่สอนเพิ่นก็อยู่น้ำกันหลายคนเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนคอมเมนต์กันให้กันนะเนาะพี่สีเนาะ เปลี่ยนคอมเมนต์กันให้กันแดงว่าซั่นว่าเนาะ คุณหนูแดงเราก็กะบ่เจียวก้อยเอาหมูเอาพวกเด้เราก็ได้เนาะ มานอนอยู่สี่ทุ่มกว่าเนาะบัดนี้เบิ่งเนี่ยสี่ทุ่มกว่า ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อนึงก็ตีหนึ่งอยู่ดอก ตีหนึ่งอยู่ ค่ะ โอ้ย ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆจ้ะคุณแม่ บ่าวเฮา สิเอาเมียมื้ออื่น แม่นอยู่บ่ จูงแขนโมจักหน่อยเลย ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆเลย คุณยายอ้อยสวัสดีอ้อยคนหัวน้ำได้ ใกล้สิถึงแล้วนะคนดี เหลืออีกสองอีกสามนาที กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ส่งงานตลอดเวลา บ่แม่นตลอดเวลาดอก เหมือนเดิมจ้าว่าสันละ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เจ้าของกันนักนอนเนาะบ่ให้ร้องเพลงแต่จะมานั่งอยู่คน ค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณอ้อยกระตอบกับคุณหนูแดง สวัสดีจ้าคุณ เนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ กันนอนแล้วมันสิบ่หูเมียนสินะ เมื่อวานนี่ตื่น เมื่อวานนี่นอน ตื่นตีสี่ ฟ้าวว่าสันฟ้าวมาหนึ่งจริงจังๆนะคะ กลับมา เปิดบ้าน สะสมนาที พ่อจรัดก็สวัสดีครับคุณสอง <coughs> พ่อจรัดก็สวัสดีเด้อลูกสอง คุณหนูแดงบอกว่าสวัสดีเพื่อนเพื่อนร่วมห้องนะคะบริษัทคุณหนูแดงก็สวัสดี อ้าวเดิมนะคะสู้ไป ด้วยกันจ้าว่าสันแม่บุญว่าจ้าแม่บุญ สู้ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ เอ ไอ สวัสดีค่ะ เฟซบุ๊ก สวัสดีค่ะเค คือดังเขาว่า มา ได้ฟังชัดเจนมากๆนะคะทุกกำลังแรงใจ ให้กำลังใจน้องเนาะ เพราะแม่น นกตัวหนึ่ง ซึ่งบินจากเขาภูพาน ถิ่นแดน ก็ไปเข้าห้องน้ำ เนี่ยก็ทักทาย เหมือนเดิม นะครับอาจารย์คุณพ่อว่าเนาะขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณมากๆนะ ที่ผ่านมา แวะทักทายกันได้นะคะ แต่ทุกกำลังใจ พอมีอีหยังมากๆนะคะทุกกำลังแรงใจ ให้กำลังใจน้องเนาะ เพราะแม่น เอามาหนึ่งเข่า ตีสามกว่าๆกันหนึ่งเข่า เนี่ย จึงใดสันคุณคุณอ้อยกะมาส่งกำลังมาส่ง มาส่ง กำเดิน จึงได้กระตื่นไล่สดอย่างนี้ค่ะ ตื่นได้สักคน เสียง โอ้ยสำเนียงนี้ให้ คุณหนูแดงบอกว่าวันนี้กำ ก็มาส่งกำลังใจเช่นเคยค่ะแม่วสันละวะ จึงได้กระตื่นไล่สดอย่างนี้ค่ะ ตื่น พี่ไปอยู่ไหน ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ คุณวิมล อยู่เย็นเป็นสุข ลองเพลงกันลอง เวลาแล้ว เวลาแล้วสิขอลงคงเอื้อนไม่มา เพื่อนจ๋าไม่รู้ไปไหนกันหมด จังได้กระตือนไล่สดอย่างนี้ค่ะ ตื่น นั่งอยู่คนเดียว เดี๋ยวหา